นายโยมลองลืมตานานๆสัก5 นาทีแล้วไม่ต้องหลับตาเลยสักวินาทีถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกลั้นใจให้ดีนายโยมนายโยมให้
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนทำ intro นะครับ ไม่ทำก็ได้ไปโหลดใหม่นะครับ ง่ายด้วย เราอย่างแรกเราต้องเขียนว่า intro ฟรีดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไปคลิปที่1แล้วก็มันจะมีให้ดูนะครับ นี่ครับ มีให้เลือกหลายอัน กดโหลดก็กดตรงนี้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปนั่นแหละครับ นะครับผมจะเอาอันที่4นะครับ เอาอันที่4นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาอันที่10ใช่ไหมครับ ก็กดโหลดไปนะครับ เอาอันที่3นะครับ เอาอันที่3นี่ครับ มันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลย ขอบคุณครับ